Collect Omni Chips at Crispy Crater เพื่อนๆจะต้องไปเก็บ Omni Chip ที่ location ที่ชื่อว่า Crispy Crater นะคะ มันจะเป็นจุดที่เคยเป็น IO Outpost อยู่ทางด้านขวาล่างของเมือง Greasy Grove ก็จะอยู่ในหลุมพวกนี้นะคะ เข้ามาแล้วจะเห็นเลย 1 อันนะคะ นี่หาง่ายมากๆที่นี่ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีพวกสิ่งก่อสร้างอะไรมาบังนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปหลุมที่2กัน แต่เอ๊ะ ตัวอะไรหน้าตาคุ้นๆนะคะ อยากยิงน้องเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีอาวุธ แล้วก็ไม่ค่อยมีกระสุนนะคะ ปล่อยน้องไปละกัน แต่ว่าแหมขอสักนิดนึงแล้วกันนะ มันคันมือค่ะ เอาละค่ะ อันที่2ของเราอยู่ในหลุมเหมือนกัน และอันที่3นะคะ คราวนี้มันจะอยู่ตรงซาก IO Outpost จ้า เอาล่ะ เรียบร้อย 3 อันที่ Crispy Crater